พบกับรายการ
การ
คู่หูดูโอ
ก็
พ่อเบนกับน้องธรรมะ
มา
เราจะมา
มา
วันนี้
วันนี้
เราจะมาท่องบทกลอน
การ
ก่อนที่จะ
เรียน
ขึ้นเขาวังเนียง
เรียน
<coughs> ท่องเลยลูก จงท่องจำทำงานไม่เหนื่อย
จำ ไม่เหนื่ อย
จงทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง
อะไร ไอ้ว่า ง
ยกผลงานให้ความว่างทุกอย่างสิ้น
นะ ให้เราว่า กิน
กินอาหารของความว่าง
กินอาหารของการว่าง ตามรักกิน
อย่างพระกิน ตายเสร็จสิ้น
ไอเด็กกินแล้วไอ้ตัว
แล้วในตัวแต่หัวที
แทงหัวที่ ท่านผู้ใด
ท่านผู้ใด ทำได้อย่างว่ามา
ทำได้ ว่าว่า มีตา
ไม่มีท่าทุกทน
ทุกคนมองมองสี
มนหมองสี
นับปะ
ศิลปะ ชนิดนี้
นี้
ใครคิดได้
ใบเอ่
สบายเอ
ย
ย เก่งจังเลยฉลาดจริงๆสวัสดีครับท่านผู้ชมเลยสวัสดีครับ
อดีตา
สวัสดีครับธรรมสี่ประการ
การ
คืออายุวันนะสุขะพละ
อันดูหวนะผู้ขาไปนะ
ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ
ทำอะไรนี่ นี่นี่กา
มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ
วันน้องหนอผู้ใหญ่เวนนี้
หอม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 อืม คู่หูดูโว
โว้
ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปของคู่หู ดูโว
ว้า